สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนของไร่ พี บี นะครับผมวันนี้นะครับเป็นการจัดงานโมโตครอสนะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสนามที่สองนะครับก็ทางไร่ พี บี นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางกกทได้มาจัดที่นี่เนาะทางไร่ พี บี นะครับก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะครับในไร่ของเราเองนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนู้นนะครับก็จะเป็นร้านอาหารกาสลองนะครับซึ่งมีอาหารค่อนข้างจะหลากหลายนะครับก็มีไวน์รสชาติดีนะครับจำหน่ายนะครับ ยังไงก็เชิญชวนนะครับผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาท่องเที่ยวที่ไร่ พี บี วัลเล่แม่ข้าวต้มครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจาก Pirelli นะครับ ขอบคุณงาน R ทู เอ็ม Showdown Festival นะครับ ทาง Pirelli ได้นำยาง มาแนะนำนักแข่งนะครับ แล้วก็มีส่วนลดให้กับสำหรับนักแข่งครับ
ขอบคุณงาน R ทู เอ็ม SHOWDOWN Festival นะครับ ที่เชิญเราบริษัทสีนาโมโตตัวแทนของโช้ค ภายใต้แบรนด์ Andreani นะครับซึ่งของทางเราก็จะมีทั้งชุดอัปเกรดโช้คหน้านะครับแล้วก็ชุด Modify โช้คหลังรวมทั้งเครื่องมือของระบบช่วงล่างนะครับ
โอเคในฐานะของตัวแทนจำหน่าย เค ที เอ็ม กับ Husqvarna ในภาคเหนือนะครับ ผมบริษัท North Star Mobility หรือในนามที่คนรู้จักเราชื่อ SOMAD เนี่ยต้องขอขอบคุณ R ทู เอ็ม Showdown ที่ ชักชวนเรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ถ้ามีครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เราก็จะมาอีกเรื่อยๆยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ Royal Alloy นะคะ ต้องขอขอบคุณงาน R ทู เอ็ม SHOWDOWN Festival สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ให้เราเข้ามาร่วมจัดบูธนะคะ
ขอขอบคุณ R ทู เอ็ม SHOWDOWN Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ให้โอกาสยานยนต์สะอาด นำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Super Soco เข้ามาให้แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ผู้ที่สนใจในกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตได้เข้ามาชมผลิตภัณฑ์กันนะครับ
ขอขอบคุณงาน R ทู เอ็ม Showdown Festival ในครั้งนี้นะครับ ที่ให้ผลิตภัณฑ์กันแมชชีนมาร่วม ในงานนี้ ซึ่งเรานะฮะได้มาบริการทำความสะอาดรถมอเตอร์ไซค์และหมวกกันน็อกให้กับนักแข่งทุกคนในงานฟรีทั้งหมดนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทเวสโอเชียนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราคือ R ทู เอ็ม Showdown นะครับผม ที่ได้เชิญให้เรามาอ่านำรถบ้านเรามาออกบูธในงานนี้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมก็เป็นตัวแทนมาจากบริษัท Innovate Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่ายาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ
ยินดีมากๆนะครับที่ Bridgestone เองได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมดูแลนักแข่ง ที่เป็นทีมต่างๆในรายการนี้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พี บี Valley ที่เชียงรายใช่ไหมครับ หลายคนเนี่ยไม่เคยมาแต่ผมบอกให้ต้องมานะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross นะครับ ทุกๆต้นปีนะครับ เราจะมาจัดแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์ไทยกันที่ พี บี Valley เชียงรายแห่งนี้ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องพาความสนุกมาด้วย เราก็เลยพา R ทู เอ็ม Showdown มากันที่ พี บี Valley แห่งนี้นะครับ เห็นไหมข้างหลังนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของ Entertain ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของดนตรีนะครับ แต่เรากำลังสร้าง Ecosystem ของอุตสาหกรรมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ในประเทศเราด้วยนะครับ เรากำลังสร้างการกระจาย Economic Impact Social Impact ไปสู่ท้องถิ่นสำคัญก็คือว่าความสนุกสนานเนี่ยแฟนๆที่มาแล้ว ไม่เคยเห็นนวัตกรรมอะไรจะได้เห็นที่นี่ด้วย และอยากจะรู้ว่ามีนวัตกรรมในเรื่องของ e-bike electric bike อื่นๆอีกเยอะ เดี๋ยวเราตามไป R ทู เอ็ม Showdown กันต่อที่นครชัยศรี Thailand Circuit กิตกิตกิต